สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูโร 2020 ในนัดที่ 2 ประจำเช้าอาทิตย์ที่ 20 มิถุนายนกันหน่อยดีกว่า ก็เริ่มกันที่ฮังการีครับ ก็เสมอกับฝรั่งเศสไป 1-1 ฮะ เกมนี้เนี่ยฮังการีนำไปก่อน 1-0 ด้วยนะจากทางอาทิล่าฟิโอล่าครับยิงเข้าไปในนาทีที่ 45+2 ครับ ก่อนที่ฝรั่งเศสจะมาตามตีเสมอได้จากอองตวนกรีซมันนาทีที่ 66 แบ่งกันไปทีมละ 1 คะแนนไปที่คู่เอกของเรา โปรตุเกสก็แพ้ให้กับเยอรมนีไป 2-4 เกมนี้เนี่ยโปรตุเกสนำไปก่อน 1-0 ด้วยนะจากคริสเตียโนโรนัลโดครับยิงเข้าไปนาทีที่ 15 ครับแต่ว่าเยอรมันโอ้ต้องบอกฟอร์มดีจริงครับยิงคืน4ลูกรวดครับจากลูเบน ดิแอสของโปรตุเกสยิงเข้าประตูตัวเองไปนาทีที่ 35 ราฟาเอล เกเรโรยิงเข้าประตูตัวเองอีกครั้งครับในนาทีที่ 39 แล้วก็ตามด้วยไคฮาเวิร์ดบวกประตูที่ 3 นาทีที่ 51 โรบินโกเซนยิงเข้าไปนาทีที่ 60 ครับก่อนที่โปรตุเกสจะมาตีตื้นในนาทีที่ 67 จากดิโก้โชต้าครับแต่ก็ทำได้แค่นั้นครับจบเกมแล้วก็เลยแพ้ไป 2-4 นะฮะ ไปที่สเปนครับก็เสมอกับโปแลนด์ไป 1-1 สเปนนำไปก่อน 1-0 จากอาวาโร โมราต้านาทีที่ 25 ก่อนที่โปแลนด์จะมาตีเสมอได้จากโรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้นาทีที่ 54 ครับโดยที่สเปนเนี่ยมีโอกาสที่จะยิงประตูชัยจากจุดโทษของเกราร์ด โมเรโนครับแต่ก็ยิงไม่เข้าครับทำให้จบเกมแบ่งกันไปทีมละ 1 คะแนน มันก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้นี่เริ่มกันที่กลุ่ม E อันดับ 1 เป็นสวีเดนเก็บไป 4 คะแนน อันดับ 2 สโลเกียมี 3 อันดับ 3 สเปนมี 2 และอันดับ 4 โปแลนด์มี 1 คะแนนครับทุกทีมยังมีโอกาสเข้ารอบในนัดสุดท้ายครับมันแน่นอนครับกลุ่มนี้ ส่วนกลุ่ม F อันดับ 1 ตอนนี้ก็เป็นฝรั่งเศสมี 4 คะแนน อันดับ 2 และก็ 3 เป็นเยอรมันกับโปรตุเกสมีทีมละ 3 คะแนน แต่ว่าเยอรมันอยู่ที่ 2 เพราะว่า head to head ดีกว่าโปรตุเกสนะฮะ ส่วนอันดับ 4 ยังมีความหวังอยู่สำหรับฮังการีที่เก็บไป 1 คะแนน มาที่ดาวซัลโวล่าสุดก็มีด้วยกัน 2 คนแพทริกชิกกับคริสเตียโนโรนัลโดยิงกันไปคนละ 3 ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้นะฮะ 20 มิถุนายนก็จะเป็นเกมนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มในรอบสุดท้ายนี้นะฮะ ก็จะเป็นเกมในกลุ่ม A อิตาลีจะพบกับเวลส์แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์พบกับตุรกี